ผลของกัญชาต่อสุขภาพนะครับ อันนี้เอาข้อมูลมาจากงานวิจัยในอเมริกาเท่านั้นนะครับ ใครสนใจไปตามอ่านก็ได้นะ paper นี้นะ ผลในระยะสั้นก่อนนะครับ ข้อแรกก็คือว่ามันทำให้ความจำระยะสั้นเนี่ยมันแย่ลงนะ คุณจะไม่สามารถเรียนรู้หรือจะจดจำอะไรใหม่ ๆ ได้ อันที่ 2 มันทำให้ความสามารถในการขับขี่เนี่ยมันแย่ลงทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ อย่างที่3เนี่ยใช้แล้วความยับยั้งชั่งใจมันจะลดลง ก็มีโอกาสเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้นะครับ อย่างที่ 4 ก็คือว่าใช้ในขนาดที่สูงเนี่ยมันทำให้เกิดอาการหูแว่วภาพหลอนประสาทหลอนหรือว่าอาการหวาดระแวงได้นะครับ นี่คือผลข้างเคียงในระยะสั้นนะครับ ส่วนในระยะยาวเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขา paper เนี่ยเขาบอกว่าเป็นในวัยรุ่นจะเยอะนะครับ อย่างแรกคือมันเสพติดนะฮะมีโอกาสเสพติดได้ประมาณ 9% ในคนที่ใช้กัญชา ครับ อย่างที่ 2 คือมันทำให้มีปัญหาการเรียนได้ทำให้ต้องออกจากโรงเรียนได้ อย่างที่ 3 คือใช้แล้วเนี่ยการพัฒนาการของสมองเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะครับ อย่างที่ 4 มันทำให้ IQ เนี่ยลดลงได้ อย่างที่5เนี่ยมันลดความพึงพอใจในชีวิตลงนะครับ อย่างที่6เนี่ยมันทำให้ คุณมีโอกาสเป็นหลอดลมอักเสบเรื้อรังได้ ก็มีการไอเสมหะเป็นหายได้นะครับ อย่างที่ 7 อย่างสุดท้ายมันเพิ่มความเสี่ยงเป็นโรคจิตเภทหรือ schizophrenia ที่จะมีอาการพวกหูแว่วภาพหลอนหวาดระแวง เกิดขึ้นมาได้นะครับข้อนี้เป็นย้ำว่าเป็นข้อมูลจากงานวิจัยเท่านั้นนะครับ ก็ใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ